ใครเป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลพ่อฉันนะคะ
อืมนั้นเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เฮ้ยมีนา แล้วว่าสิเป็นหมู่น่ะพงบ่ฮะ
สิบ้าบ่เอ้ยหมู่พ่อปานน่ะสิมีเงินหลายปานนั้น
ชื่อชานนท์ค่ะ
ชานนท์
ทำไมนนท์ถึงจ่ายเงินให้เขาล่ะ
จริงๆที่พ่อเขาต้องเป็นแบบนี้เนี่ย ก็เพราะคนของทางผมนั่นแหละครับ และอีกอย่างนะลุง ผมไม่รู้ว่าผมจะมีชีวิตอยู่อีกนานแค่ไหน ถ้าการช่วยพ่อเขาครั้งนี้ มันเป็นไปได้ ผมว่าพ่อเขาก็จะได้มีชีวิตต่อไป ได้ทำงานหาเงินเลี้ยงดูลูกเขา <laughs> มันเหมือนกับที่ ลุงให้ชีวิตผมไงครับ ใช่ไหม
ใช่
คุณชานนท์ นี่คุณมาจ่ายเงินให้พ่อฉันทำไมเนี่ย
ทำไมถึงคิดว่าเป็นผม
อ๋อ คุณคงกลัวว่าถ้าพ่อฉันเป็นอะไรขึ้นมาฉันจะเอาเรื่องคุณแล้วก็ไปทำให้บริษัทคุณเสียชื่อเสียง คุณก็เลยยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พ่อฉัน แต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้รู้สึกผิดอะไรหรอก ที่คุณช่วยก็เพราะว่าจะปิดปากฉัน
มีคนมาจ่ายเงินให้ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอก็น่าจะดีใจนะ จะได้ไม่ต้องไปเรียกร้องค่าเสียหายมันเสียเวลาไง อย่าลืมนะว่าพ่อคุณตอนนี้ก็อาการสาหัสต้องการผ่าตัดด่วน ยิ่งถ้าย้ายโรงพยาบาลตอนนี้
แต่
คงไม่เป็นผลดีกับพ่อคุณนะ
แต่ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกมาเฟีย
มีนามีนา มีนา ใจเย็นๆก่อน เอ่ยว่ามันเป็นความเพลินเด้ เอาชีวิตนะพงให้รอดก่อน
เพื่อนคุณพูดถูกนะ นึกถึงชีวิตของพ่อคุณไว้สิ
ก็ได้ ฉันจะยอมรับความช่วยเหลือจากคุณ แต่อย่าคิดนะว่าฉันจะไม่เอาเรื่องอะ
เอาเลย คุณมีสิทธิ์เรียกร้องความเป็นธรรมให้พ่อคุณอยู่แล้ว คุณจะทำอะไรก็ได้ แต่ ฟังไว้นะ คนพวกนั้นน่ะ มันร้ายกว่าที่คุณคิด อย่างคุณจะสู้เขาได้เหรอ
ก็ได้ ฉันจะถือว่าเป็นคำเตือนก็แล้วกัน
เดี๋ยวลุง เก็บข้าวเก็บของอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยย้ายมาอยู่ด้วยกันนะครับ
ก็ดีนะ ลุงจะได้ดูแลนนท์ให้ใกล้ชิดมากกว่านี้ เพื่อไม่ได้เกิดขึ้นอีกจะได้ช่วยกันได้ แต่เดี๋ยวลุงต้องไปเอาแท็กซี่ไปคืนที่อู่เขาก่อนนะ
เออไม่ต้องห่วงนะครับลุง เดี๋ยวผมเอาแท็กซี่เนี่ยไปคืนให้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ
ขอบใจ ดีใจ
ไม่ครับ
ใจลูก
นี่ครับ พี่นนท์ครับกุญแจรถพี่นนท์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงขับให้เอง
ครับ
นี่นาย เอ้ย ไม่เวลาปะนี่
โอ้เอ้ยขอโทษ
เอา เอา นี่ เฮ้ย
ใจเย็นๆเพิ่นมีน้ำใจกับเฮาได้ล่ะ
มันปวดประสาทอะเฮ้ย
เอออดเอาอดเอาใจเย็น
ฝากไว้ก่อนเถอะ